สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งจาก GreenVCI นะคะ วันนี้จะขอนำเสนอ ปืนสั้นกับถุงพลาสติกกันสนิม แบบสีเหลืองอ่อนนะคะ ถุงพลาสติกกันสนิมกับปืนสั้น ถุงพลาสติกกันสนิมคือถุงพลาสติกที่ผลิตจากเม็ดพลาสติกนำเข้าจากต่างประเทศ โดยในถุงพลาสติกมีการผสมสารที่เรียกว่าสาร วี ซี ไอ โดยโมเลกุลของสาร วี ซี ไอ จะยับยั้งการกัดกร่อนหรือการเกิดออกไซด์ที่ผิวของโลหะ ซึ่งเป็นที่มาของการเกิดสนิมนะคะ เช่นสนิมแดงเหล็ก คราบสนิมเขียว ทองแดง หรือคราบเกลือต่างๆ ส่วนการใช้งานของถุงพลาสติกกันสนิมก็ง่ายดายมากนะคะ สวมถุงมือก่อนนะคะ คือหลังจากที่ท่านนำปืนสั้นของท่านไปทำความสะอาดให้ปราศจากสาเหตุหรือบ่อเกิดสนิมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็นำถุงพลาสติกกันสนิม นำปืนใส่ลงไปค่ะ ทำการปิดปากถุงให้สนิทนะคะ ปิดด้วยสกอตเทปใส หรือจะใช้พับ แล้วใช้น้ำหนักปืนทับลงไปแบบนี้ แล้วใส่ลงไปในกล่อง กล่องปืนนะคะ ถ้าบางท่านไม่มีกล่องปืนก็ใส่ถุงพลาสติกกันสนิมแบบนี้ แต่ปิดปากถุงให้มิดชิดนะคะ ก็ได้เช่นกันค่ะ ปิดฝากล่องให้สนิทค่ะ เพียงเท่านี้อุปกรณ์ปืนของท่านก็ปลอดภัยไร้สนิมแล้ว ส่วนวันนี้ทาง GreenVCI ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ